รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้เข้าตรวจสอบระดับเขื่อนห้วยไม้เต็งหลังเกิดฝนตกอย่างหนัก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักทั้งคืนในพื้นที่จังหวัดราชบุรีทำให้หลายพื้นที่เกิดน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่อำเภอสวนผึ้งอำเภอบ้านคา มีน้ำป่าไหลหลากท่วมบ้านเรือนเสียหายหลายหลังคาเรือน นอกจากนี้น้ำในลำห้วยเขื่อนไม้เต็งยังมีระดับน้ำที่ขึ้นอย่างต่อเนื่องล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นายณรงค์พลละเอียดรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้ลงพื้นที่ตรวจระดับน้ำในห้วยไม้เต็งสำรวจตรวจสอบเนื่องจากมีลำห้วยซึ่งเป็นลำห้วยที่มีสายน้ำไหลมาจากบนยอดเขาสูงซึ่งหากฝนตกลงมาอย่างหนักติดต่อกันก็จะเกิดภัยดังกล่าวขึ้นทันที หากปริมาณน้ำไหลหลากลงมาเป็นจำนวนมาก ก็จะทำให้ล้นตลิ่งทะลักเข้าในเจ็ดตำบลเมืองราชบุรีทันทีซึ่งในครั้งนี้จากน้ำป่าไหลหลากและน้ำท่วมฉับพลันจากฝนที่ตกหนักติดต่อกันนานหลายชั่วโมงในพื้นที่อาจทำให้ที่นาเกษตรเสียหายเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตามขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ติดตามเขื่อนดังกล่าวอย่างใกล้ชิด
เพิ่มแค่ยี่สิบเซน
ยี่สิบเซนมันปริมาตรเซนนี้คือมันเจ็ดแสน
วันเสาร์อาทิตย์นี่เพิ่ม ครับ
เซนหนึ่งก็
คือตอนนี้มัน